ขณะที่เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างตำรวจของมาเลเซียนะคะที่ปะทะกับกลุ่มกระบวนการขนใบกระท่อมในพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียล่าสุดนะคะก็ส่งผลให้เจ้าที่มาเลเซียเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งนายและก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายด้วยขณะที่คนไทยที่เข้าไปลักลอบขนใบกระท่อมเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ โดยเมื่อช่วงตีสองคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสนามจากกองพันที่สามซึ่งกำลังออกลาดตระเวนนะคะบริเวณฝั่งมาเลเซียตรงข้ามกับบ้านตะโละหมู่แปดตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็ไปพบกับกลุ่มขบวนการลักลอบขนใบกระท่อมประมาณสิบห้าคนโดยเจ้าที่มาเลเซียได้นำกำลังเข้าปิดล้อมและก็เกิดการยิงตอบโต้กันขึ้นทำให้ตำรวจสนามมาเลเซียเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนายส่วนกลุ่มกระบวนการค้าใบกระท่อมนะคะที่เป็นคนไทยถูกยิงบาดเจ็บสามคน แล้วก็มีการหนีเข้าฝั่งมาในประเทศไทยโดยล่าสุดผู้บาดเจ็บก็มีการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ ขณะที่หลังเกิดเหตุทางเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยทั้งตำรวจตชดค่ะและฝ่ายปกครองกำลังอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุและสอบสวนข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยเฉพาะคนไทยที่บาดเจ็บเบื้องต้นนะคะคาดว่ากลุ่มขบวนการค้าใบกระท่อมที่ปะทะกับเจ้าที่มาเลเซียน่าจะมีทั้งคนไทยและก็ชาวมาเลเซียซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะคะเหตุตำรวจมาเลเซียที่มีการยิงปะทะกับกลุ่มขบวนการขนใบกระท่อม โดยเหตุการณ์ล่าสุดทางเจ้าที่ชุดเฉพาะกิจรห้าและร้อยรห้าศูนย์สองหนึ่งร่วมกับตำรวจสภ.ปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะและเจ้าที่ฝ่ายปกครองสะเดารวมถึงศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้านำตัวนายราเชนอนุมานหนึ่งในคนไทยที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแขนขวาไปชี้จุดเกิดเหตุบริเวณริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียที่เป็นเส้นทางเข้าออกและหลบหนีระหว่างเกิดเหตุและก็ยังพบว่านอกเหนือจากคนไทยนะคะที่ถูกยิงบาดเจ็บสามคนแล้วยังมีคนไทยอีกสองคนที่ถูกทางการมาเลเซียหรือว่าตำรวจมาเลเซียจับกุมตัวได้หนึ่งในนั้นก็คือนายมหมัดยูโซฟตะลาอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะส่วนอีกคนเนี่ยยังไม่ทราบชื่อ โดยขณะนี้ทางเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยและมาเลเซียในระดับพื้นที่ชายแดนกำลังอยู่ระหว่างการประสานข้อมูลในรายละเอียดที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ก็มีรายงานนะคะว่าวันนี้ทางพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่จะมีการลงพื้นที่ไปติดตามเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ ขณะที่เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างตำรวจของมาเลเซียนะคะที่ปะทะกับกลุ่มกระบวนการขนใบกระท่อมในพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียล่าสุดนะคะก็ส่งผลให้เจ้าที่มาเลเซียเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งนายและก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายด้วยขณะที่คนไทยที่เข้าไปลักลอบขนใบกระท่อมเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ โดยเมื่อช่วงตีสองคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสนามจากกองพันที่สามซึ่งกำลังออกลาดตระเวนนะคะบริเวณฝั่งมาเลเซียตรงข้ามกับบ้านตะโละหมู่แปดตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็ไปพบกับกลุ่มขบวนการลักลอบขนใบกระท่อมประมาณสิบห้าคนโดยเจ้าที่มาเลเซียได้นำกำลังเข้าปิดล้อมและก็เกิดการยิงตอบโต้กันขึ้นทำให้ตำรวจสนามมาเลเซียเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนายส่วนกลุ่มกระบวนการค้าใบกระท่อมนะคะที่เป็นคนไทยถูกยิงบาดเจ็บสามคน แล้วก็มีการหนีเข้าฝั่งมาในประเทศไทยโดยล่าสุดผู้บาดเจ็บก็มีการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ ขณะที่หลังเกิดเหตุทางเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยทั้งตำรวจตชดค่ะและฝ่ายปกครองกำลังอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุและสอบสวนข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยเฉพาะคนไทยที่บาดเจ็บเบื้องต้นนะคะคาดว่ากลุ่มขบวนการค้าใบกระท่อมที่ปะทะกับเจ้าที่มาเลเซียน่าจะมีทั้งคนไทยและก็ชาวมาเลเซียซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะคะเหตุตำรวจมาเลเซียที่มีการยิงปะทะกับกลุ่มขบวนการขนใบกระท่อม โดยเหตุการณ์ล่าสุดทางเจ้าที่ชุดเฉพาะกิจรห้าและร้อยรห้าศูนย์สองหนึ่งร่วมกับตำรวจสภ.ปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะและเจ้าที่ฝ่ายปกครองสะเดารวมถึงศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้านำตัวนายราเชนอนุมานหนึ่งในคนไทยที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแขนขวาไปชี้จุดเกิดเหตุบริเวณริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียที่เป็นเส้นทางเข้าออกและหลบหนีระหว่างเกิดเหตุและก็ยังพบว่านอกเหนือจากคนไทยนะคะที่ถูกยิงบาดเจ็บสามคนแล้วยังมีคนไทยอีกสองคนที่ถูกทางการมาเลเซียหรือว่าตำรวจมาเลเซียจับกุมตัวได้หนึ่งในนั้นก็คือนายมหมัดยูโซฟตะลาอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะส่วนอีกคนเนี่ยยังไม่ทราบชื่อ โดยขณะนี้ทางเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยและมาเลเซียในระดับพื้นที่ชายแดนกำลังอยู่ระหว่างการประสานข้อมูลในรายละเอียดที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ก็มีรายงานนะคะว่าวันนี้ทางพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่จะมีการลงพื้นที่ไปติดตามเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ